สิงกับจงอางตัวไหนเข้ามาก่อนกัน
โอ
คิดน่าจะเป็นงูสิงนะพี่กิ้ง
้
เออมันเข้ามาก่อนใช่ไหม
แล้วจงอางตามมากินงูสิงอีกทีหนึ่ง
โอ้หรือไม่ก็เป็นไปได้ว่างูจงอางอาจจะเข้ามาก่อนแล้วพอสิงเข้ามาอ้าวกูออกไม่ได
เออ
เอ้อ
ตายตรงนี้เลย
ห่วงโซ่อาหารสุดหลอนจริง
โอ้โหตัวยาวจริง
เออสี่เมตรอ่ะ
ครับถามคุณผู้ชมเอาไว้ให้ร่วมแสดงความเห็นกันใน สามสิบสี่ เอช ดี Application เรื่องการแก้ไขปัญหาช่างกลตีกันผลปรากฏออกมาว่าเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมเห็นด้วยว่าเพิ่มโทษให้หนักไปเลย
ๆมันจะได้กลัว
เออต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะเดี๋ยววันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะบำรุงผิวกลูตาคอลลาเจนกันค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ใครที่อยากผิวขาว ผิวใสนะคะ ไปปาร์ตี้สิ้นปีนี้ หรือว่าไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะ วันนี้ค่ะ มีคอลลาเจนที่เจาะจงเรื่องของผิวมาฝากค่ะ และแน่นอนค่ะ อยู่กับคุณเชนสวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครั่บ นี่ต้องบอกทุกคนเลยนะฮะว่าตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาที่ขายคอลลาเจนนะเป็นตาบาปในใจมากเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะถามว่า เอ๊ะ คอลลาเจนคุณเชนช่วยเรื่องผิวไหม ผมจะพูดได้ไม่เต็มปากครับผม เพราะว่าของเราเนี่ยจะเน้นข้อ เน้นผู้สูงอายุไปวิ่งใช่ไหม
ค่ะ
เน้น type two เน้นอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้ครับนี่คือสูตรใหม่ล่าสุดที่วันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแบบว่าไปลองมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ไม่ถูกใจไม่ไว้ใจกันเท่าโลโก้ AMADO ที่เป็นที่หนึ่งเรื่องคอลลาเจนของประเทศไทย สี่ ปีซ้อนนะครับ นี่คือสูตรที่เราใส่กลูตาไทโอนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเข้าไปเลยเป็นแบบกินเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ใส่สารตั้งต้นกลูตาเข้าไปตั้งแต่ L-glycine L-cysteine L-glutamine ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับสามารถสร้างกลูตาไทโอนได้ตามปกติ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกว่ามันอมชมพูกว่าชาวบ้านเขา มันมีเลือดฝาดกว่าชาวบ้านเขา เวลายืนถ่ายรูปกันเนี่ยเขาเรียกว่าหงำด้วยแสงไฟเลย คือพอถ่ายรูปกับคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจหรือไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยผิวเราจะสว่างกว่าเขานะครับ
เออ
แล้วนอกจากนั้นตัวนี้ทำไมเจาะจงเรื่องผิวครับ เราใส่เข้าไปอีกในส่วนของ คิว เท็น ซึ่ง คิว เท็น เนี่ยนะเขาจะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวคนสูงอายุเนี่ยสี่สิบ
อ่า
ปีขึ้นไปไม่อยากหน้าเหี่ยวเนี่ยต้องกินตัวนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นยังใส่ grape seed อีก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสามตัวเทพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใส่เนี่ยทำให้เรื่องผิวเนี่ยมันจะเนียนขึ้นเด้งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับพอใส่ grape seed เข้าไปอีกใส่เบอร์รี่ไปอีก เจ็ด ชนิด คือใส่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวครับ แล้วก็ออกมาเป็นแก้วนี้ครับ นี่คือการชงกลูต้าคอลลาเจนนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ กินแล้วผิวนะฮะจะรู้สึกว่ามั่นใจสว่างใสขึ้นแบบนี้ เป็นรสชาติองุ่นเลย เพราะว่าตัวนี้เอา grape seed เนี่ยหรือว่าผงเมล็ดองุ่นเนี่ยนะครับสกัดเป็นผงแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยใครที่เป็นแฟนสำหรับคอลลาเจนนะที่แบบว่าเอออยากได้เรื่องผิววันนี้ AMADO พร้อมจะดูแลแล้ว แต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าราคามันจะสูงนิดนึงแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฉพาะวันนี้เลยมีให้ สามร้อย สายที่มีเซอร์ไพรส์มีของแถมพิเศษ แต่วันนี้น้องสายคือตัวนี้ต้องบอกว่าที่
ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยเวลาเราจะขายเนี่ยเราก็จะมีการ test จริงใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ครับหนึ่งร้อยคนแรกครับเราหยิบยกคุณพิมพ์ในวัย สามสิบหก ปีขึ้นมา คือคุณพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ผิวไม่ค่อยดี คือต้องบอกว่าเป็นวัยทำงานที่โดนแอร์แต่งหน้าจัดพอล้างหน้าออกมาผิวมันก็จะตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเนียนแบบนี้ครับ แต่ทีนี้ครับพอกินกูต้าคอลลาเจนกระป๋องม่วงทองครับนี่ test มาเนี่ยนะฮะจากที่หน้าไม่ค่อยมั่นใจครับเตรียมไปเที่ยวสิ้นปีไปดูครับนี่ เห็นไหมจะเนียนเป็นสาวเกาหลีแบบนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะใครอยากจะใส่เสื้อแล้วรู้สึกว่าเนี่ยโชว์แขนได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนแบบเอ้ยไม่ต้องไปฉีดผิวว่าฉีดผิวก็เจ็บนะบางทีก็อันตรายใช่ไหมไม่รู้ว่าผ่านอย.หรือเปล่าแต่ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเราใส่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวเข้าไปแล้วเปิดตัวเลยดีกว่าครับวันนี้สามร้อยสายแรกของอมรินทร์ครับสองกระป๋องสคริปต์เดิมครับ
ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อสองแถมสองแบบนี้นะครับอันนี้จะขายแบบนี้ตลอดไปยันปีหน้าครับแต่วันนี้ on air แรกขยับนิดหนึ่งขยับนิดหนึ่งนะครับวันนี้สี่เดือนเนี่ยนะครับก็คือไม่ให้นะให้ไปห้าเดือนเลยแล้วกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่าเดิมเป็นสินค้านำเข้าแล้วแถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับวันนี้มาเป็นสามร้อยคนแรกของอมรินทร์สดๆเช้าวันนี้นะครับกินได้ห้าเดือนพร้อมแล้วโทรมาได้เลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับใครที่เคยกินเป็นแบบเม็ดเป็นแคปซูลแล้วไม่สบายใจรู้สึกดูดซึมช้าตกค้างหรือเปล่าอันนี้ชงแล้วดื่มดูดซึมทันทีครับประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงผิวจะลื่นขึ้นนะครับถ้าไม่โทรในอรุณอมรินทร์สดตอนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทียี่สิบหกวินาทีนะครับหลังจากนี้เราจะขายซื้อสองแถมสองคือสี่เดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้เป็นสูตรแพงนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้เจาะจงเรื่องผิวเหมือนสาวญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับแต่วันนี้ใครโทรทันมีกระป๋องที่สามแถมเพิ่มให้รวมเป็นห้ากระป๋องนะครับแล้วแถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบตอนนี้สายเข้าและสายไม่ว่างอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณมากเลยยินดีต้อนรับสามร้อยสายแรกของประเทศไทยของอรุณอมรินทร์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเริ่มไล่ออกอากาศสดทีละช่องถ้าเกิดว่ารายการไหนสดและ on air แรกจะมีกระป๋องที่ห้าแถมให้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ on air แรกเนี่ยนะครับจะขายแค่สี่กระป๋องแล้วก็มีของแถมตามภาษาไปแต่วันนี้ซื้อสองแถมสามได้ห้าเดือนเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะโชว์สายเดี่ยวสิ้นปีนี้เตรียมปาร์ตี้นะเตรียมไปกินเขาเรียกว่าลานเบียร์เอยอะไรเอยนะอันนี้ครับต้องบอกว่าเอาไปเลยวันละสองช้อนนะนี่แล้ววันนี้ให้ดูนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วพอกินเนี่ยอร่อยมากน้ำลายสอนะครับมันจะเป็นรสชาติองุ่นนะครับที่มีแต่ส่วนผสมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยผิวดีขึ้นแล้วก็ย้อนวัยมากขึ้นนะครับน้ำตาล
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งวันนี้ย้ำอีกทีนึงนะยังทันนะครับตอนนี้สองนาทีกว่านะครับนี่ให้ดูนี่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคือจะได้พูดช้าๆอ้าวอุ๊ยเว็บล่มเลยพี่อ่ะน้อ่งชายช่วยพี่หน่อยอ่ะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะครับตอนนี้เข้ากันสดๆนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดสินะครับให้แค่สามร้อยสายนะครับที่จะได้กระป๋องที่ห้าไปถ้าเกิดเป็นสายที่สามร้อยเอ็ดตกลงกันก่อนว่าเราจะเหลือแค่สี่กระป๋องแบบนี้นะครับนี่นะฮะคือสี่กระป๋องเนี่ยตั้งแต่สามร้อยเอ็ดขึ้นไปแต่ถ้าวันนี้สามร้อยสายแรกยังทันหกสิบสายสุดท้ายเอากระป๋องที่ห้าเป็นรางวัลไปนะครับแล้วก็แถมกระเป๋าฟรีไปด้วยหนึ่งใบนะครับวันนี้ห้าเดือนแบบนี้จ่ายแค่
เออ ใช
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตกกระป๋องละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทเท่านั้นรีบโทรมาก่อนที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโด ถ้านึกภาพไม่ออกไปดูคนนี้ครับคุณปุ๋ยในวัยสามสิบแปดปีคุณปุ๋ยนี่ก็ถือว่าใกล้ใกล้เลขสี่เนี่ยผิวหน้าคนที่ไม่ได้กินกูต้าไม่ได้กิน
อา
คิว เท็น ไม่ได้กินเกฟสี่เนี่ยมันก็จะประมาณนี้คือไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าผิวสุขภาพดีอะไรนะครับแต่ทีนี้บำรุงจากภายในครับกูต้าคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นไปดูครับนี่เห็นไหมผิวมันจะสว่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับแล้วเวลาโดนแดดโดนอะไรนะถ่ายรูปเนี่ยผิวมันจะเปล่งแสงมากขึ้นนะครับสิ้นปีนี้เราต้องมั่นใจนะไปเจอเพื่อนเนี่ยอย่าให้เพื่อนทักทำไมเหนื่อยจังอ้อทำงานหนักเหรอทำไมโทรมจังวันนี้กินเลยครับบำรุงจากภายในนี่คือเฮือกสุดท้ายของปีนี้แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยใครโทรทันยังมีกระป๋องที่ห้าแถมให้นะครับวันนี้ห้ากระป๋อง
ค่ะ โอ้ ใสเลย โอ้
ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ แล้วสิทธิพิเศษสำหรับคนที่มี Amado Card อยู่ในมือนะครับ จริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้ถ้าเกิดว่ามีของแถมเนี่ยเราจะดอกจันตามสคบว่าไม่ร่วมโปรโมชั่นนะ แต่วันนี้ใครโทรมาจากอรุณอมรินทร์ตอนนี้
ค่ะ
แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ รับสิทธิ์ได้เลยได้กระป๋อ้งที่
โอ
ห้า ด้วย ได้กระเป๋าด้วย แล้วเบิร์ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกบัตรใบนี้ก็โทรมาได้เหมือนกันนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
ค่ะ
หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ และนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้กลูต้าคอลลาเจนสินค้าใหม่ล่าสุดของเรา on air หลังจากนี้ หกสิบ วินาทีสุดท้ายนี้จะเจอแค่ สี่ กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปีหน้าเลยนะครับ แต่วันนี้ on air แรกมีกระป๋องที่ ห้า แถมให้เป็นรางวัล มีกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับ วันนี้โทรมาก่อนเลยนะครับ แค่ สามร้อย สายแรกเท่านั้นนะครับ โทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะ นี่หมดก่อนเวลาแน่เลย ซูมมาจ่าๆกันเลยพี่สามร้อย
เออ
สายครับ วินาทีประวัติศาสตร์เรียบร้อยฮะ
ค่ะอะถึงแล้ว
ตอนนี้ทะลุแล้วยังไงลองโทรมาก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังอยู่อยู่ในควันหลง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เซรั่ม
ค่ะ
หก ขวด เก้าเก้าเก้า ก็มีสินค้าอื่นๆ
อ๋อ
ก็มีมือถือซัมซุงนี่เหลือแค่ สิบ กว่าเครื่องสุดท้าย เครื่องฟอกอากาศเหลือ
ดีมาก
หก เครื่องสุดท้ายนะครับ วันนี้ลองโทรมาดูว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด Amado มีอะไร แต่วันนี้เรามาแนะนำสินค้าใหม่นะครับ ตอนนี้ถ้าโทรมา สี่ กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋า แต่ลองโทรมาดูได้เผื่อมีสายซ้ำสายซ้อนนะครับ ก็จะมีกระป๋องที่ ห้า ให้แบบนี้เลยนะครับ วันนี้คุ้มค่าแบบนี้แล้วกินแล้วก็ขอให้ผิวใสผิวสวยนะครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อนแล้วไม่ต้องอายอ่ะนะใส่เสื้อโชว์ไหล่เกาะอกได้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ ห้า กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมกระเป๋าสินค้าใหม่กูต้าคอลลาเจนนะครับ โทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง นะครับ
เขาดาวค่ะคุณแม่ขานี่คือโอกาสสุดท้ายสำหรับคอลลาเจนสูตรใหม่ล่าสุดจาก Amado นะคะ กินแล้วผิวใสกินแล้วผิวดีกินแล้วแม่อย่าไปแก่นะปีหน้านี่เลยค่ะตัวนี้ค่ะ
อืม
ห้ากระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทแถมกระเป๋าเออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบลูก หนูมาลดละ
หนูไม่ลดละแม่ แถมกระเป๋าไปอีกหนึ่งใบค่ะ ทั้งหมดเนี้ยได้ไป หก ชิ้นค่ะ โทรมาจองก่อนที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ค่ะ วันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่เชนค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการค่ะ
โอ้ยเป็นของใหม่นี่เอง ตอนแรกก็คิดว่าพูดผิดเป็นกูต้าเซรั่มเอ้ยไม่ใช่
อืม ครับ
อ่าฮะ
คอลลาเจนมีกูต้าอ๋อสินค้าใหม่ น้องทรายพี่คิงเอาเซตนี้เซตหนึ่งนะคะเก็บเงินที่พี่ต้น
เออ ครับ ไหนบอกของเดิมยังกินไม่หมด
แยบยลมาก
ไม่คืออันนี้มันบำรุงผิวแล้ว
อ๋อของมันต้อง
อ๋อเหรอฮะ
คือของเก่ามันบำรุงกระดูกไง
มี เออ
คอลลาเจนของเก่าแต่ว่าอันนี้มีกูต้าพี่ต้น
อืม
อืม
ปีหน้าน้องจะได้หน้าขาวใส มีกระเป๋าให้ด้วยสนับสนุนหน่อย
สดชื่น จ่ายให้เขาก่อน
ฮะ
จัดจานให้เขาก่อน
support ความสวยให้หน่อยสิ
ช่วยกันหน่อยสิ
โอ้โฮ นี่มันยังไม่สิ้นเดือนเลยนะ
เออ
เหรอฮะ
น้องก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันพี่ต้น
อ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็โทรไปจองสิทธิ์เอาไว้ได
ใช
ได้
้อืม
เออ อ่ะ หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูนี่หน่อยนะครับ ต้องบอกเลยว่า คือแขกก็งงทั้งงาน นักดนตรีก็งงด้วย เพราะว่าแม่เจ้าภาพบอกว่าขอไมค์หน่อย
อ่ะ
หลังจากนั้นขึ้นไปโยกโยกโยกร้องเพลง
เฮ้ย
แดนเซอร์ก็คงจะงงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าคุณแม่โยกแรงจนได้ทิปจากแขกในงาน
โอ้โห
เอองานนี้นะครับเป็นงานเลี้ยงแบบส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่น้ำพองภาคอีสานนี่แหละนะฮะดูสเต็ปของคุณแม่หน่อยว่ามันขนาดไหนอ่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยภาพสนุกสนานภาพนี้เลยส่วนเราสามคนลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันตีห้าครึ่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ